สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่เราจะมาเจอกันสำหรับคลิปการเขียนนะ วันนี้เราก็จะมาฝึกเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ตัว J ใหญ่กับตัว J เล็กนะคะ J ใหญ่กับ J เล็กจะเขียนไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว J ใหญ่ก่อนนะคะอ่ะตัว J ใหญ่ ลงเส้นตรงใส่กะลาหงายเดินหน้าล้อเส้นด้านบนนะคะ สังเกต เวลาเดินหน้าล้อเส้นก็จะมีจุดเล็กๆ ให้เด็กๆสังเกตเหมือนกันนะคะอ่ะโอเคนะ จุดที่เส้นด้านบนสุดก่อนนะคะ จุด ลง ใส่กะลาหงาย แล้วก็เดินหน้าเลาะเส้นด้านบน สังเกตนะคะว่าเวลาที่คุณครูเขียนเส้นตรงลงมาเนี่ย คุณครูจะไม่เขียนเส้นตรงถึงเส้นด้านล่าง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเด็กๆเขียนเส้นตรงลงถึงเส้นล่างสุดแบบนี้ เวลาที่เด็กๆใส่กะลาหงายกะลาหงายมันจะไม่สวย เพราะว่ามันจะเป็นเส้นโค้งไม่ได้นะคะ ถ้าลงมาถึงนี้ปุ๊บอ่ะโค้งมันจะโค้งยากแล้วมันจะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆจะเขียนเส้นตรงน่ะอย่าเขียนชนเส้นด้านล่างสุดให้โค้งใส่กะลาหงายได้เลยนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ จุด ลงเส้นตรงอ่ะหยุดนะคะ แล้วก็โค้งใส่กะลาหงาย แล้วก็ขึ้นไปเดินหน้าล้อเส้นด้านบนนะคะ ก็จะได้เป็นตัว J ใหญ่ ทีนี้เรามาดู J เล็กบ้าง J เล็กก็จะคล้ายๆกันเพราะว่ามันมีกะลาหงาย แต่ J เล็กกะลาหงายเลยเส้นลงมาด้านล่างนะคะ หางจะยาวกว่าตัว J ใหญ่นะคะ โอเค เราจะเริ่มที่จุดด้านบนเหมือนเดิมนะคะอ่ะจุด ลงเส้นตรง ลากลงมาถึงด้านล่างเลย แล้วก็ใส่กะลาหงาย แล้วก็จะมีจุดเล็กๆแบบนี้เหมือนกับตัว I นะคะ เหมือนกับตัว I เล็กนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบ จุด ลงเส้นตรง ใส่กะลาหงาย แล้วก็จะมีจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ สังเกตจุดเล็กๆ กับเส้นตรงจะอยู่ตรงกันแต่ไม่ชนกันไม่ติดกันนะคะ โอเคสำหรับที่เหลือนะคะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ดูแลเด็กๆเขียนการบ้าน แล้วก็ส่งให้คุณครูตรวจเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเขียนตัว J ใหญ่กับตัว J เล็กเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ